ที่ผมเจอคอมเมนต์น่าสนใจครับเขาบอกว่าเล่นเข้าขากับอิเนียสตาเนี่ยเล่าเรื่องประสบการณ์เจออันเดรสอิเนียสตาให้ฟังได้ไหมฮะว่ารู้สึกยังไงฮะ
เป็นนักเตะที่เขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์สตาร์ของจริงตัวจริงเลยอะเราได้ยินข่าวว่าเขาจะมาใช่ไหมพี่
ครับ เออเออฮะ
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะเราดูบาร์เซโลนาหรือว่าดูคลิปของเขามามาอยู่แล้ว
ใช่ อืม
แล้วพอเรามาเจอคือแบบว้าวอะคือตอนแรกอะเจอที่เมืองไทยอะปี สองพันสิบสาม สิบสี่นี่แหละที่บาร์ซ่ามาเตะที่เมืองไทยซูเปอร์สตาร์เต็มสนามเลยเมสซี่เนย์ม่าชาบี้อะไรเงี้ยเราเจอหมดเลยตอนนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะเมสซี่เนย์ม่าอ่า อ่าฮะ
ตอนนั้นเราแข่งกันไงแต่เนี้ยมันเป็นเพื่อนร่วมทีมที่มาอยู่กับเราพอได้สัมผัสได้คุยอะพี่
เออ ครับ
เวลาเขาสอนนะผมจะคุยกับล่ามผมผมว่าแบบดีว่ะไม่มีด่ามีแต่คำแนะนำว่าจังหวะเนี้ยเขาจะให้บอลแบบเนี้ยแล้วคุณจะวิ่งยังไงให้แบบไม่ออฟไซด์แล้วให้บอลได้ได้รับบอลที่ได้เปรียบจากเขาอะไรเงี้ยตอนนั้นเล่นกับอิเนียสตากองกลางตัวรุกทางซ้ายใช่ไหมแล้วปีกซ้ายเป็นฟูรุอาชิตอนนั้นแบบสามคนนี่คือแบบ
อือฮึได้เปรียบ อือฮึ เข้าขากันมาก
เข้าขาผมผมรู้ผมใช้คำว่าเข้าขา
การเล่นบอลคู่กับอิเนียสตาเนี่ยพี่มันรู้สึกยังไงเหรอผมถามตรงๆผมถามแบบชาวบ้านเลยเอาตรงๆคือผมขออนุญาตแปลบอลให้กับแปลบอลให้กับอิเนียสตาอย่างเงี้ย
วันแรกดีกว่า
พี่รู้สึกไงอ่ะเอาพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยเออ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 
วันแรก วันแรกที่เขามาวันแรกที่เขามาใช่ไหมเหมือนสตาฟโค้ชมั้งไหลบอลไปให้เขาอะแล้วเขาเหมือนใส่ผ้าใบด้วยนะแปบอลปุ๊บนิดเดียวบอลแม่งแบบพุ่งแบบไปเลยคือแบบ
คือไปถึงคลาสบอลนี่มัน
คาร์ดบอลขึ้นมาแม่งฟิวไปกับพื้นหญ้าคือแบบกระดิกเท้าแค่นิดเดียวอะแต่ตอนซ้อมคือเสียบอลโคตรยากแทบจะไม่เสียบอลเลย
อือฮึ อืม เก่งมาก
คือไม่เหมือนแบบว่า
แต่ตอนนั้นเขาอายุเยอะแล้วนะ
ตอนมาตอนนั้นสามสิบสี่มั้งพี่ก็ยังได้อยู่อะเท่าเท่าพี่ตอนนี้สามสี่อะ
อืม อ่าฮะ
แต่พี่ย้วยแล้วไง
อ่าฮะฮะ
อ๋อแล้วยังยัง
<laughs> ไอ้ไม่กวนตีนนะ
ยัง